ท่านเองนี่ก็มีอารมณ์สุนทรี นั่งชมดาราในยามค่ำคืนเฉกเช่นสตรีเพศเช่นเดียวกันหรือนี่
ภายนอกนั้น ท่านคงเห็นข้าเข้มแข็งดุจหินผา และเด็ดเดี่ยวเช่นชายชาตรี
คงยากยิ่งที่จะเห็นหญิงสาวผู้ทรงอำนาจสำแดงกิริยาเช่นนางผู้บอบบางและไร้เดียงสาเช่นนี้
ข้าก็เป็นเพียงปุถุชนคนหนึ่ง เพียงแต่มีอำนาจและมีความทะเยอทะยานมากกว่าใครในแผ่นดินนี้ก็เท่านั้น
เหตุใดท่านจึงแสวงหา
เพราะข้าไม่มีทางเลือก แต่หากข้าเลือกได้
หากท่านเลือกได้
ข้าขอเลือกสิ่งที่เหนือกว่า และสูงกว่าอำนาจมากมายนัก
หากอำนาจยิ่งใหญ่เหตุใดข้าทุกข์ใจ ดังถูกแผดเผาร้อนด้วยไฟ สิ่งได้มาชื่อเสียงอันเกรียงไกร เพียงเท่า นั้นสิ่งที่งามเหนือใคร บันดาลสุขเรื่อยไปแม้ความทุกข์ท้าโถมเพียงไหน แค่สิ่งเดียวมั่นใจ และเปลี่ยนความทุกข์มาลอยพลันหายไป
หากสิ่งนั้น ยิ่งใหญ่ ข้าจะทุกข์ หายไปช่วยบอกได้ไหม ที่ใด ไม่ว่าไกล เท่าใดข้าจะนำมา ให้เจ้าได้ครอบครอง
นั้นอยู่ในจิตใจของท่านผู้เดียว
ถ้าหากท่านเห็นสิ่งใดข้างในมันใจจะไขว่คว้ามานั่นคือความรักที่เหนืออำนาจใดๆความรักที่ข้าเฝ้าฝันใฝ่ การแข่งแย่งให้ร้ายใดๆแค่มีรักก็สุขเหนือใครแค่มีความรักและใสหากเมื่อความตายจะต้องมาพรากสองเราไปมั่นใจ จะไม่เหลือความทุกข์ใดๆที่จะทิ้งไว้
ความรักรักที่ข้า คอยหวังและรอ วันคืนหมุนเวียนไปเท่าใด จนนึกท้อใจ รักข้าอยู่แห่งหนใดพลัดพรากไป หมู่ดาวพรางพราวแสงลับมา แต่ข้ากลับช่างปวดหัวเราทนเหน็บหนาวและร้าวระทม รอเพียงท่านนั้นคืนกลับมาเปลี่ยนใจ ที่เหงาตรอมตรม ความรักที่ข้านั้นขอความรักที่รอนานวันยิ่งทำให้ท้อใจความรักที่ข้าหวังไม่รู้วันใด จงกลับมาอย่าจากข้าไปจนวันสุดท้ายที่อยู่ตรงนี้คือรักที่ท่านฝันใฝ่ นับจากวันนี้แม้แต่ชีวิตมีไว้ให้ท่านครอบครองนั่นคือความรักที่ดี นานได้ความรักที่ข้าฝันใฝ่ก้าว รักให้ท่านครอบครอง แม้วันนี้ต้องรอเรื่อยไป เพียงมีรักและใจ เมื่อความตาย มีความรักไว้ข้างกายมันใจ จะไม่เหลือความทุกข์ใดๆที่จะ ทิ้งไว้
เพียงรักเราสองผ่านพ้นความทุกข์ใดๆ
จะรอตรงนี้เรื่อยไปจนวัน สุดท้าย
ข้ามีเรื่องมาแจ้งจากโรม ฟูเวียภรรยาของท่าน สมคบคิดกับลูเซียสน้องชายท่านทำสงครามกับออกเตเวียนในนามของท่าน แต่บัดนี้กองทัพที่ไม่มีที่ไม่มีท่านเป็นแม่ทัพอ่อนแอระส่ำระสายเต็มที
เหตุใดสองคนนั้นจึงกระทำการเช่นนั้น เป็นการเร่งด่วนเกินไปที่จะรบในขณะที่เรายังไม่พร้อม
พวกเราไม่มีทางเลือกได้แต่หวังว่าท่านแม่ทัพจะกลับมา
Cleopatra ข้าต้องรีบกลับไปนำทัพช่วยพวกเขา
ได้โปรดเดินทางไปกับข้าเดี๋ยวนี้เถิด
ข้ายังไม่เห็นควรที่มาร์คแอนโทนีจะเดินทางไปโรม เขากำลังเตรียมทัพไปบุกพาเทีย จะทิ้งไพร่พลทางนี้ไป ย่อมไม่เป็นการสมควร